เอาละครับวันนี้เราได้เสือแบบฉ่ำๆใหญ่ๆมาแล้วฮะดูดิดูอกเสือดิสดๆอย่างนี้เลยนะครับบอกได้เลยครับของ rare item วันนี้เราจะมาทำเมนูอ่ำเสือเครื่องในรวมนะครับบอกเลยเป็นทีเด็ดมากๆนะครับพิเศษเลยแบบเอาติดมันฉ่ำๆเลยมาครับมาเดี๋ยวทำกันเลยครับ เราจะให้เนื้อติดมันนะครับส่วนอ่อนๆตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมสไลด์บางๆเลยนะครับ มันเสือเนี่ยมันจะมีความหอมของมันอยู่แล้วนะครับว่าเรามารวนเนี่ยบอกเลยยิ่งทำให้หอมขึ้นนะครับ ต่อไปเราใช้ปลายตับนะครับดูดินี่ครับปลายตับกรอบๆนะครับต้องเป็นปลายตับเท่านั้นนะครับ ดูความกรอบความเด้งมันเลยนะฮะ ตามด้วยคันเทนาเลยนะครับบอกเลยกึดๆนะครับแล้วก็ไส้ใหญ่ครับต้องมีนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสความมันความหอมมันนะครับ ใส่ไปด้วยเลยครับใส่น้ำนิดนึงครับพอได้คั่วครับคั่วไฟเลยนะครับให้มันสุกสักนิดนึงนะครับนิดหนึ่งเราไม่ได้เอาแบบสุก 100% นะครับให้มันพอประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะมาเดี๋ยวทำการปรุงรสกันครับตามด้วยเพี้ยพุงนะครับดูดิหอมๆเลย ชูรสครับ ใส่ลงไปพริกน้ำปลา ตามด้วยพริกครับ หอมแขกนะครับ เทียมนะครับ ใส่ตะไคร้ลงไปด้วยนะครับ ครับรวมกันเลย เพิ่มความอำลำด้วยดีวัวแท้ๆนะครับนี่หวานๆเลยที่ขาดไม่ได้คือเลือดวัวสดๆไม่ผสมน้ำนะครับหอมครับ ข้าวคั่วครับแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันนะ โอ้โหดูความฉ่ำ น้ำลายแตกครับ ฉ่ำๆเลยนะฮะเครื่องทอดนะครับใส่หน่อยหอมหน่อยนี่ครับ เสร็จแล้วครับอ่ำคั่วเสือร้องไห้ชุ่มฉ่ำหวานขมนัวๆครับ
ดอกเสือเลยนี่ดอกเสือ
เอ้ยดูดิเสือกับพริก โต
โห เฮ้ยเหมือนกินอ่ำหมูเลยอ่ะแต่เป็นในเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันวัว
อร่อยไหม
อร่อย
จมูกบานเลยเนี่ยดู
จมูกวัวไม่ใช่อะไรอ่ะ
ใครอยากกินลาบที่คัดสรรวัตถุดิบดีๆและหลากหลายเมนูเกือบทุกอาทิตย์ต้องที่นี่เลยลาบโคไทยร้านจะอยู่แถวสนามบินอุดรธานีถนนอุดรหนองบัวอยู่ฝั่งเดียวกับบิ๊กซีนาดีฝั่งขาเข้าของเมืองอุดรติดกับบ้านกองน้ำติดกับถนนใหญ่หาง่ายมากลองมาจับเมนูลาบแซ่บๆแบบฉบับลาบโคไทย